สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 8 มีนาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 นะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 3 กับ 6 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 38 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 37 ในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผมมา 65 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดเป็นใจอยู่ที่ 1 กับ 6 1 มี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 18 สำหรับ 6 มี 6 2 6 3 6 4 6 7 และก็ 68 สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น 3 4 สำหรับสายเบิ้ล 1 1 2 2 4 4 5 5 และก็ 6 6 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 6 1 2 8 1 4 864 แล้วก็ 667 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ